มีอย่างหนึ่งที่ เราอาจจะ ไม่ค่อยได้ทำก็คือการกล่าวตักบีร ตักบีรวันอีด อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรกะบีรอ สั้นๆอย่างนี้ก็ได้ กล่าวเยอะๆเลยนะครับช่วงนี้คือจริงๆแล้วเข้าสู่บรรยากาศวันอีดแล้วแต่ว่าเนื่องด้วยโควิดเนี่ยทำมาให้ทุกอย่างมันดู ลางเลือนไปหมดเลยใช่ไหมครับ เนี่ยเราต้องรู้ตัวด้วยนะครับว่าโอเคละเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติจากโควิดแต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเดือนซุลหิจญะฮ์ ตักบีรได้เลยครับตักบีรคนเดียวตักบีรในบ้านตักบีรในรถตักบีรที่ไหนเราก็ตักบีรได้ ตักบีรยาวๆไม่ได้ก็เอาสั้นๆอย่างเมื่อกี้ จริงๆแล้วสั้นๆเมื่อกี้มีริวายัตที่ชัดเจนนะครับอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรกะบีรอแค่นี้แหละ นะถ้าใครถ้าอ่านยาวที่เหมือนกับที่เราตักบีรวันอีดจริงๆก็อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอันนี้ก็เป็นตักบีรก็ได้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้ายาวๆไม่ได้ก็เอาสั้นๆอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรสองครั้ง อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ ครั้งที่สาม ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ฝากเอาไว้